ใคร
อันนี้เราจะมาเพาะปลากัดกันอีกหนึ่งคู่นะครับ อันนี้จะเป็น
อะไรอีกวะ ตัวสีแดง
สีแม่ตัวเมียสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวผู้
ตัวเมียของหนูเหรอ
อ่าตัวผู้หลบไปแล้ว
ติดด้วยที่หมดแบบนี้จะ
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ตัวผู้ตอนนี้กำลังก็กอวอร์ดไว้เป็นส่วนหนึ่งนะ
นางเฝ้าไข่
นี่อะไรของป้าใช้ใช่ไหมน่ะ
ครับ ตัวผู้จะเป็นฮาร์ปฮาร์ปไหมฮาร์ปหรือปลากัดจีน
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ประกาศจีนหรือประกาศเนี่ย
อ่าอันนี้เป็นตัวผู้นะครับอันนี้เป็นพอปลากัดบ้านๆ
ป้าดาตัวนี้ป้าติ๋งเนี่ย
ตัวเมียก็
ตัวสีแดง
นี่หางมันแหว่งไปนะครับ
ไหนขอดูหน่อยหา
เนี่ยจะบ้า
มันเป็นเด็กอยู่เหรอ
เนี่ยแต่จะบ้าเนี่ยค่ะแบแบ
ตัวเมียมันจะเป็นหาง ตัวเมียหางมันจะแหว่งแหว่งเครื่องมันขึ้น
ขึ้น
ขาดไปนะครับขึ้นไม่ครบ
คุณแม่เขาก็ขาดไปแล้ว
เดี๋ยวลองดูครับว่า มันจะออกมาเป็นรูปร่างยังไงกันบ้าง
เราจะ
ซึ่งอันนี้เราก็เตรียมจัด
โอ้ยยายก็
สถานที่เพาะไว้นะครับ เป็นรังโฟมนะครับ แล้วก็ใส่พลูด่าง แล้วก็ใส่ใบหูกวางลงไป
ไหนไปหัวควาย
อันนี้ผมจะเอาตัดขวดนะครับ ตัดขวดไว้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ครอบตัวเมียไว้ก่อนนะครับแต่เดี๋ยวมืดๆสักประมาณสักทุ่มหนึ่งค่อยมาปล่อยออกนะครับ
เอาไหม อันนี้ได้ไหม ไม่ได้เดี๋ยวตกนี้อันนี้ใหญ่กว่าได้ลงไหม
นะครับตัวผู้ก็เริ่มก่อวอร์ดไว้นิดนึงแล้วพอครับอย่าไปกวนมันมากแค่นี้นะครับแล้วค่อยมาดูในที
เออ
ส่วนอันนี้จะเป็น
แม่บ้านได้บ้าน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 ไปไหนอ่ะ
คลังปลากัด ของที่บ้านเรานะครับ
ไปอย่างนี้
อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ก็จะพอมีครับ
ไม่ใช่
ขอ
เป็นฮาร์ป
แล้วบัว
ฮาร์ปสีทอง
ตัวนี้มันเหมือนอย่างนั้นบูมบูมบูม
อันนี้เป็น
พูด
บูม
แฟนซี
มาก
บูม
กาแล็
เลย
บูมฮะ
กซี่นะครับ
เดี๋ยวมาคือเป็นตัวสีดำบามา
อันนี้หูช้าง
ไปตั้งแต่
ไหนหัวช้าง ตัวไหนหัวช้าง
อันนี้ปลากัดสีทอง
นี่นะ
ไหนพ่อแชมป์ไหนหัวช้างอ่ะ
อันนี้ปลากัดสีทอง
ตัวนี้นะ
อ่าใช่ใช่
โอเค
นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีปลากัดฮาร์ป
มีเด็กๆ ประกาศใดๆตัวนี้หนูจำไม่ได้ละ
อันนี้ก็เป็นกาแล็กซี่ตัวผู้นะครับ ใหญ่มาก
อันนี้ล่ะ
อันนี้
ตัวนี้
อะไร
อันนี้ก็เป็นปลากัดป่า
อะไรอ่ะ อ่าประกาศปลา
ตัวนึงเป็นปลากัดป่านะครับ อันนี้จะมืดๆนะมองไม่เห็นว่าใส่ใบหูกวางเอาไว้
หนูเห็นพ่อแชมป์เห็นไหมหนูเห็นนะหนูเห็นนะเด็กๆมันอยู่ตรงนี้ไง เห็นเห็นหางสีแดงไหมพ่อแชมป์เห็นไหมฮัลโหลถ่ายมือหนูด้วยข้างล่างก็คือ
ข้างล่างจะเป็นพวกตัวเมียนะครับ อันนี้ก็มี
ตัวแม่ ตัวแม่
บังไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นปลากัดสีทองตัวเมีย
ตัวสี่เหลี่ยม
ตัวแม่
ตัวของน้องไอ้ตัว
อันนี้ก็เป็นเล็กซี่
ประกาศ เล็กซี่กา
เล็กซี่นี
ไม่ใช่หนูชอบตัว
แล็กซี่
โม่ครับตัวเมีย
ใหม่ชื่อว่าไทยชื่อมา
กาแล็กซี่มันจะสวย
อันนี้ก็
หนูชอบ
ออก
หูช้างตัวเมียนะครับ
ตัวใหม่ชื่อว่าไทยชื่อมาเดี๋ยวต้อง
นี่ไงตัวนี้
รอเตรียมเพาะ
พวกเราไปอยู่ตอนนั้นนะ
ลูกมัน อันนี้เป็นแม่พันธุ์ที่เราเพิ่งเพาะไปคอกแรกนะครับ
ข้อแรกค่ะ
เป็น ก็แนวแฟนซีกาแล็กซี่นีโม่
มาจะจะมามา เดี๋ยวชิโม
ลีโม่จะไม่ปลากัดลีโม่จะไม่มีสีขาวไง
แฟนซี
อุ้ยดูปลาตัวนี้ชื่อสวย
แมนซีไง
ประมาณนี้นะครับ
มากเลยอ่ะเนี่ย
ก็ยังไงเดี๋ยวอ่านั้นเดี๋ยวอีกสักวันสองวันเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูนะครับว่า
ฮะ เดี๋ยวว่าตัวนี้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 มาดูโอ้ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
ลูกมันจะเป็นยังไงบ้างไข่จะเกิดไข่ไหมจะเกิดลูกไหมนะครับ
อยู่อย่างนั้นนะ ทำเฮ้ยแต่แต่
โอเคครับถ้างั้นวันนี้เราไปกันก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไป ขอดู.